เจอดราม่าต่ายออกรายการนิกกี้ ชาวเน็ตหวั่นกระทบพิธา เถียงกันสนั่นโซเชียล เรียกได้ว่าอินสตาแกรมของต่ายชุติมา เดือดอยู่พอสมควรหลังจากที่เธอได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมนิกกี้ณฉัตรและโกบอย เพื่อโปรโมทรายการที่ไปนั่งพูดคุย ซึ่งเป็นรายการของหนุ่มนิกกี้นั่นเอง โดยต่ายได้โพสต์ระบุแคปชั่นว่าแก๊งแฮชแท็กแก๊งใส่ชุดนอนเที่ยวทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์บอกว่ารอติดตามชมคลิปนี้ แต่อย่างไรก็ตามกับมีดราม่าเมื่อมีชาวเน็ตบางส่วนเข้ามาคอมเมนต์คล้ายกับว่าไม่ต้องการให้ต่ายไปออกรายการต่างๆ บางก็บอกด้วยรายการดีๆ แต่ไม่พอใจที่ไปออกรายการของนิกกี้ บางก็บอกว่าไม่พอใจที่พูดพาดพิงถึงอดีตกับทิมพิธา อีกทั้งยังห่วงว่าจะมีกระแสถล่มอาทิออกรายการบ่อยนะคะช่วงนี้ ขออย่าให้กระทบท่านว่าที่นายกนะคะ สื่อบางคนก็ไว้ใจไม่ได้ค่ะ ออกมาเชียร์ไม่มีใครว่าครับ แต่เลิกออกเดินสายออกรายการ แล้วสามแต่เรื่องอดีตกับสามีเก่าครับ มันไม่เกี่ยวกับปัจจุบัน พูดแค่เรื่องพ่อแม่ลูกและผลงานตัวเองสิ เข้าใจยากตรงไหน ไม่สามารถอะไรที่เกี่ยวกับอีกคน และไม่พูดอะไรที่เป็นอดีตไปแล้ว เพราะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกัน นอกจากความเป็นพ่อแม่เท่านั้น คิดว่าเราคิดคนเดียวซะอีก อดีตคุณพีคเขาชอบลง ไอ จี Story เกี่ยวกับพรรคส้ม และชอบให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับอดีตการแต่งงาน น้องควรจะอยู่แบบเงียบๆ เป็นต้น